สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะไปชวนเพื่อนๆทำ Healthy Oat Brownie เป็นขนมเพื่อสุขภาพ บอกเลยค่ะว่าเป็นคลิปที่ทำง่ายมากๆ สามารถเอาไปทำกินทำขายได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ขนมทำง่ายและขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เริ่มจากเทข้าวโอ๊ตลงไปในชามผสม ปุ้ยใช้แบบเต็มแผ่นนะคะ ตามด้วยเนยถั่วเพื่อเพิ่มความหอมมันจะใช้แบบบดหยาบหรือบดละเอียดก็ได้ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ และน้ำผึ้ง นอกจากน้ำผึ้งแล้วเราสามารถใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็ได้นะ ผงฟูค่ะ และสุดท้ายก็คือนมจืด ปุ้ยจะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในชามผสม หลังจากนั้นให้ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมจะเข้ากันได้ง่ายมากๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ ปุ้ยจะปิดภาชนะด้วยแรป และก็พักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ข้าวโอ๊ตเขาดูดซึมน้ำนมนะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาเตรียมถาดกันค่ะ ถาดที่ปุ้ยใช้จะเป็นถาดแปดคูณแปดปูด้วยกระดาษไข เทโอ๊ตบราวนี่ที่เราพักเอาไว้ลงไป และก็เกลี่ยหน้าให้เรียบ ให้เสมอกันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็โปรยด้วยดาร์กช็อกโกแลตด้านหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความน่ากินและความอร่อยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ยกเข้าเตาอบได้เลย เราจะอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม อบเป็นเวลา ห้าสิบห้า นาที นอกจากเตาอบแล้วเราสามารถใช้หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนเวลาการอบนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณขนม ถ้าเราอบน้อยกว่านี้ก็ให้ลดเวลาลงค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยขนมให้เย็นสนิท ก่อนที่จะมาใส่แพ็กเกจแบบนี้ แพ็กเกจที่ปุ้ยแนะนำก็คือกล่องหนึ่งปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง หนึ่งกล่องสามารถใส่ได้หนึ่งถาดพอดี ขนมนะคะสามารถเก็บนอกตู้เย็นได้หนึ่งวัน เก็บในตู้เย็นได้เจ็ดวัน หลังจากทำขนมเรียบร้อยแล้วมาค่ะ เรามาชิมขนมกัน ขนมที่ได้นะคะ ถ้าเรากินตอนร้อนๆเลย หน้าเขาจะกรอบและเนื้อข้างในก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆ มีความหอมข้าวโอ๊ต มีความหอมดาร์กช็อกโกแลต เวลากินพร้อมๆกันนะคะ จะมีความหนุบหนับอร่อยมากๆเลยค่ะ หากว่าใครจะทำกินทำขายปุ๊ก็มีคำนวณต้นทุนให้ด้วย โอ๊ตบราวนี่หนึ่งสูตรต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งสูตรทำได้หนึ่งถาดนะคะ ถ้าจะทำขายนะคะ ปุ้ยแนะนำให้ขายถาดละ สองร้อยหกสิบ บาทถึง สามร้อย บาท ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆนะมีความสุขกับขนมสุขภาพสูตรนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ